วันนี้ก็จะพามารีวิวขับ RAPTOR สามจุดศูนย์ วี หก เครื่องเบนซินนะคะ นี่คือเจ้า RAPTOR เครื่อง สามพัน เบนซินตัวเป็นๆ วันนี้มาขับสาธิตให้ดูนะคะว่าพวงมาลัยของเขาขับง่ายมากๆเลย พวงมาลัยไฟฟ้า จะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยของเขาเลี้ยวง่ายบังคับง่ายมากๆเลยค่ะ ด้วยท้องถนนที่แคบ มุมเลี้ยวมุมอับสามารถเลี้ยวได้เลยเพราะว่าเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเอง แต่ในขณะที่เราใช้ความเร็วแรงพวงมาลัยของเขาจะหนืดขึ้นทันทีค่ะ สนใจจอง RAPTOR ติดต่อก้อยฟอร์ดศรีนครินทร์ค่ะ